กราบสวัสดีนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมวันนี้ผมจะมาเผยเคล็ดลับเทคนิคนะครับผมในการสร้างแฟนเพจยังไงให้คนเข้าถึงเยอะที่สุดนะครับผมวันนี้เป็นเทคนิคเกี่ยวกับเรื่อง การตั้งค่ากลุ่มเป้าหมายบนแฟนเพจนะครับอ่าข้อดีข้อเสียยังไง เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังรายละเอียดวันนี้คลิปสั้นๆนะอ่า ผมนะครับผม บี นะครับผมจิรติการเจ้าของแฟนเพจของตัวแทนออนไลน์ร้อยล้านนะครับใครที่ติดตามหรือไม่ได้ติดตามแฟนเพจนี้อยู่ฝากติดตามด้วยนะครับผมแฟนเพจนี้จะอัปเดตข้อมูลเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้ฟรีๆให้กันเรื่อยๆนะครับผมอ่า ก่อนอื่นไม่ขอพิธีรีตองพร่ำเพรื่อเดี๋ยวจะหาว่าผมขี้โมนะครับ เราจะเข้าไปชมกันเลยนะครับผมอ่า สำหรับคนที่มีแฟนเพจแล้ว ให้กดเข้ามาที่การตั้งค่านะครับ อ่าคลิกไปที่การตั้งค่าตามรูปเมาส์สีเหลืองๆผมเลยนะครับ จากนั้นเราจะได้หน้านี้ ให้มองที่แถบซ้ายมือนะครับผมจะมีฟันเฟืองทั่วไป การรับส่งข้อความแก้ไขแฟนเพจพวกนี้เราสามารถคลิกแล้วก็ทำความเข้าใจ ลองดูนะครับผมอ่าอันนี้วันนี้ผมจะมาโฟกัสที่กลุ่มเป้าหมายเพจที่ต้องการอ่าให้เราคลิกไปที่กลุ่มเป้าหมายเพจที่ต้องการนะครับผม ผมจะขอพูดถึงข้อดีก่อนเลยนะครับผมอ่าสำหรับคนที่เข้ามาแล้วมันอาจจะไม่เป็นหน้านี้มันอาจบางคนนี่ถ้ายังไม่เคยตั้งมันจะเป็นอ่าให้คุณตั้งกลุ่มเป้าหมายเนาะอ่าผมจะขอพูดถึงข้อดีมันก่อน ข้อดีมันก็คืออะไรคือสมมติเราเคยไปถูกใจแฟนเพจอะไรปะแบบว่าแฟนเพจเกี่ยวกับเครื่องสำอางหรือความสวยความงามเครื่องแต่งกายแล้วมันจะมีแฟนเพจเด้งลงมาข้างล่างแบบว่าแฟนเพจถูกใจเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้อ่าเหมือนกันถ้าเราสร้างกลุ่มเป้าหมายให้มันตรงตรงกันกับอ่าเขาเรียกอะไรสมมติเราขายสบู่เราสร้างกลุ่มเป้าหมายที่มันตรงเกี่ยวกับสบู่คนไปถูกใจแฟนเพจสบู่อื่น แฟนเพจเราอาจจะไปเด้งขึ้นให้เขาเห็นก็ได้เขามีโอกาสที่จะเข้ามาซื้อขายกับเรามากขึ้นนะครับหรือว่าเข้ามาสอดส่องนั่นเองแล้วก็จะมีผลดีเรื่องการทำโฆษณานะครับเวลาเราทำโฆษณาแฟนเพจหรือว่าโฆษณา boost post นั่นเองที่เราเคยทำกันนะ boost post เราแฟนเพจเรา นั้นๆมันจะมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นเพราะว่า Facebook เขาจะรู้ว่ากลุ่มเป้าหมายแฟนเพจเราคืออะไรแล้วเรายังไปกำหนดกลุ่มเป้าหมายตอนที่ทำโฆษณาอีกทีนึงอ่าฟังดูอาจจะงงๆนะครับผมอ่าก็อินอินตามกันไป มันก็จะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับผมอ่าจะเป็นอย่างนั้น ส่วนเรื่องข้อเสียนะครับข้อเสียนี่ก็คืออะไรถ้าเราตั้งกลุ่มความสนใจหรือว่าตั้งผิดหมวดหมู่นะครับอ่า แฟนเพจเราก็จะไปโผล่อีกที่หนึ่งที่มันแบบไม่ได้ ให้ลูกค้าคนนั้นเขาสนใจสินค้าเราแบบว่าไปโผล่สำหรับคนที่แบบชอบหนังสือซะงั้นเราขายสบู่ไปโผล่ที่อื่นอย่างเงี้ยอ่าเราต้องตั้งแล้วก็คัดกรองคิดดีๆว่า โฆษณาเราหรือว่าสินค้าที่เราขายคืออะไรกันแน่นะครับผมอ่าอย่าให้มันมีข้อเสียเด็ดขาดนะครับ ขั้นแรกพอเราคลิกเข้ามาในหน้านี้แล้วบางคนจะไม่เป็นหน้านี้นะครับอ่าสำหรับผมเป็นหน้านี้แล้วผมจะกดแก้ไขนะอ่ามันจะเข้ามาหน้าเหมือนกัน ถ้าใครยังไม่ขึ้นให้กดสร้างกลุ่มเป้าหมายนะครับ มันจะมาหน้าอ่าตำแหน่งที่ตั้ง หน้าอะไรพวกเนี้ยเหมือนในการทำโฆษณาออนไลน์เวลาเราทำกันนะครับ ตรงนี้ผมแนะนำให้เลือกเป็นประเทศไทยนะครับ หรือว่าบางคนจะเอาเป็นจังหวัดก็ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ผมคิดว่าเอาประเทศไทยนี้มันกว้างดีนะครับ เพราะว่าถ้าแคบเกินไปแฟนเพจเราก็จะแบบให้ผู้คนที่เห็นมันน้อยลงนะครับอ่าส่วนเรื่องอายุเราก็คิดซะว่าแฟนเพจเราขายสินค้าให้คนอายุประมาณไหน ให้ความรู้ของคนอายุประมาณไหน คนอายุประมาณไหนเขาจะสนใจแฟนเพจเราอ่าเราก็สามารถกำหนดได้ เพศชายเพศหญิงหรือว่าทั้งหมดก็ได้ แล้วทีนี้มาดูที่ความสนใจกันนะครับอ่าดูที่เมาส์ผมสีเหลืองนี่อ่าความสนใจ ความสนใจนี่คือมีส่วนอย่างมาก เหมือนที่ผมพูดไปข้างต้นนี้ว่า ถ้าคุณไปถูกใจสบู่แฟนเพจคุณถ้าตั้งเกี่ยวกับ keyword สบู่มันก็จะขึ้นมานะครับอ่าลองพิมพ์ดูมีสบู่มีไหมอ่าอ่าเห็นไหมสบู่มีคนสนใจประมาณ แปดสิบสาม ล้านคน เขาอาจจะไปถูกใจแฟนเพจอื่นเขาไม่เขาอาจจะไม่รู้จักแฟนเพจเราแต่อยู่ดีๆพอเขาถูกใจปั๊บแฟนเพจที่แนะนำขึ้นมาให้ถูกใจอาจจะเป็นแฟนเพจเราหนึ่งในนั้นก็ได้ แล้วโอกาสการเกิดการซื้อขายหรือเข้ามาส่องก็จะมีมากยิ่งขึ้นนะครับผมอ่าตรงนี้แฟนเพจผมตัวแทนออนไลน์ร้อยล้านทำเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับให้เทคนิคการโฆษณา ให้เทคนิคการยอดเพิ่มอ่าเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับประมาณว่าทำยังไงให้ยอดขายเพิ่ม ก็เกี่ยวกับพวกโฆษณานะครับ การสื่อสังคมออนไลน์ ผมก็จะนำ keyword พวกนี้มาตั้งค่าในแฟนเพจผม แต่ผมจะไม่ตั้งลึกกว่านี้อ่าเพราะว่าสมมติถ้าผมตั้งลึกมากขึ้น กลุ่มเป้าหมายผมมันจะแคบ แคบมันดีไหมมันก็ดีแหละ แต่ว่าถ้ามันแคบเกินไปนะครับผมคนจะเข้าถึงแฟนเพจเราน้อยมาก แต่ถ้ามันกว้างจนเกินไปเราก็ไม่รู้ว่าแฟนเพจเรา จะไปแสดงให้ตรงกลุ่มเป้าหมายเราหรือเปล่า งั้นเราก็ต้องใช้เวลาในการเขาเรียกอะไร ค้นหา keyword นิดนึงนะครับ อยู่ใน Audience Insight นั่นเองนะครับผมผมเคยสอนไปแล้วคลิปก่อนๆใครไม่ทันก็ตามดูนะครับ ส่วนภาษาให้เลือกเป็นภาษาไทยนะครับผมอ่าตัวนี้จะเป็นประมาณนี้ก็คือรวมประชากรในกลุ่มเป้าหมายที่เรากำหนดอะว่าแฟนเพจเราอะจะสามารถเข้าถึงกลุ่มคนได้ประมาณกี่คนนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วให้กดบันทึกนะครับอ่าแค่นี้ก็เป็นอันที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับแฟนเพจเรานะครับผมมันจะทำให้แฟนเพจเรามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการทำโฆษณาหรือว่าการโพสต์ต่างๆ คนจะเข้าถึงเยอะขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่าจบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ใครยังไม่เข้าใจหรือว่ายังงงๆอื่นๆอยู่ก็สามารถ inbox เข้ามาได้นะครับผมที่แฟนเพจตัวแทนออนไลน์ออนไลน์ร้อยล้านนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับใครที่ชอบหรือว่าชอบเทคนิคความรู้เล็กๆน้อยๆก็กดไลค์กดแชร์เพื่อให้เพื่อนได้เป็นประโยชน์อ่าแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีนะครับผม